ได้ไปแล้วอุตริเอาไปลองดีก็จะเจอดี ถ้าพระอาจารย์ออสก็คือต้องตะกรุดปอกลูกปืน เขาจะเอาตะกรุดปอกลูกปืนอย่างเดียวโดนฟันจนสลบเขาไม่เป็นอะไรกันต้องเป็นตะกรุดลูกปืนและตอนนี้หายากมากมีดีนะลูกนะแต่อย่าไปอวดดี
ตะกรุดลูกปืน ตะกรุดหายาก เครื่องรางขึ้นชื่อ ที่ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ชื่อดัง หนึ่งในนั้นคือพระอาจารย์ออสแห่งวัดสายไหม ตะกรุดพระอาจารย์ออสถูกพูดถึงเล่าขานกันมานาน ตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์เมื่อลูกศิษย์ที่ศรัทธาแคล้วคลาดปลอดภัยจริง จนเป็นข่าวโด่งดัง ออกสื่อ ออกทีวี ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาต่างตามหามาเช่าเพื่อบูชาและพกไว้ให้อุ่นใจ ปัจจุบันตะกรุดลูกปืนของพระอาจารย์ออสเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่ตอนนี้หาได้ยากแล้ว
แล้วจุดเริ่มต้นของตะกรุดลูกปืนนะคะ มายังไง
ตะกรุดลูกปืนเนี่ยส่วนตัวพระอาจารย์เองเนี่ยส่วนมากก็คือว่าชอบหัดเรียนเขียนอ่านอักขระแต่ถ้าเขียนหนังสือไทยไม่สวยหรอกก็หัดเรียนเขียนอ่านเอาเองดูจากครูบาอาจารย์เขาเรียกว่า ครูรักพักจำก็จำครูบาอาจารย์ที่ลงอักขระคาถาอะไรต่างๆก็เอามาหัดเขียนดูก็เดินบิณฑบาต ก็เห็นเด็กๆวัยรุ่นสมัยก่อนเนี่ยเนาะชอบเอาลูกปืนเนี่ยมาถัก ของข้อมือสวยงามดีก็เกิดความคิดขึ้นว่าถ้าเราเอาตัวเนี้ยจุดเนี้ยมาลงอักขระ แล้วก็ ให้ครูบาอาจารย์อธิษฐานจิตให้เอามาแจกเด็กๆหรือว่าแจกญาติโยมที่เป็นผู้ที่อุปถัมภ์คือเราเดินบิณฑบาตทุกวันอย่างเงี้ยไปมอบให้ของเป็นที่ระลึกก็เลยทำตะกรุดลูกปืนมันก็เลยมีประสบการณ์ขึ้นมาอะไรต่างๆจึงเป็นที่มาของตะกรุดลูกปืนแต่ถามว่าตะกรุดลูกปืนนั้นครูบาอาจารย์หลายๆรูปก็ทำกันมานะหลายๆรูปอย่างหลวงปู่นองวัดไซขาวอย่างเงี้ยท่านก็มี คือครูบาอาจารย์ยุคแรกๆแต่ก็ส่วนมากก็เราก็มาทำอีกทีหนึ่งก็ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความศรัทธาจากเด็กวัยรุ่น สมัยก่อนนี้ไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่นะโดยเฉพาะให้นักเรียนใส่ไปเนี่ยคุณครูจะยึดหมดว่ามันไม่ดีแต่ตอนหลังมีประสบการณ์อะไรต่างๆก็คือว่าก็ต้องยอมรับแต่สิ่งพวกต่างๆเนี่ย สามารถที่จะคุ้มครองเป็นที่ยึดเหนี่ยวของเยาวชนคนรุ่นหลัง เด็กๆให้มีกำลังใจในการที่จะสร้างความดีมันเป็นของบันดาลใจอ่ะได้ของดีไปแล้วหลวงพี่ให้หลวงลุงให้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของเด็กๆให้สร้างความดีกันต่อไป มีเหตุที่มันเกิดขึ้นมานี่ก็คือเด็กๆแถวนี้แหละโดนฟันจนสลบเช้าขึ้นมาแม่เขาก็พามารดน้ำมนต์เราก็ดูตามตัวเขาว่ามีแต่รอยฟันถ้าไม่มีคนเข้าไปช่วยเขามาไว้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะแต่มันไม่มีบาดแผลมีแต่รอยแล้วก็ที่มันกระหึ่มขึ้นมาที่เป็นคนรู้จักทั่วไปก็คือช่วงนั้นเด็กนักเรียนมาขอเด็กนักเรียนก็พวกอาชีวะมาขอไปแล้วก็ให้ไปคนละอันละอัน 4-5 คนหลังจากที่เขากลับไปรถเขาไปเกิดอุบัติเหตุเขาไม่เป็นอะไรกันอันนี้คนแท็กซี่คนขับแท็กซี่มาหาพระอาจารย์ในเช้าพระอาจารย์เมื่อคืนนี้ผมไปเจอเด็กมันรถคว่ำผมก็ลงไปช่วยมันเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะผมเห็นว่าเขาเดินหาอะไรผมก็ถามเขาบอกหาตะกรุดหลวงพี่ออสให้มาก่อนยังเป็นหลวงพี่อยู่หลวงพี่ออสให้มาหาไม่เจอเนี่ยไม่รู้กระเด็นหายไปไหนตั้งแต่นั้นมาก็เป็นข่าวก็คือนักข่าวก็ตามเด็กพวกนั้นมาเลยมาทำข่าวมันก็เกิดเป็นกระแสขึ้นมาจนทุกวันนี้ก็เป็นที่รู้จักก็คือว่าถ้าพระอาจารย์ออสก็คือต้องตะกรุดปอกลูกปืนใช่ไหมไปที่ไหนไปได้แต่ไปต่างประเทศไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องห้าม ทำมาเรื่อยตะกรุดทองคำนี่ก็เพิ่งมาทำได้สักประมาณ10 กว่าปีแต่ก็เมื่อก่อนก็ทำให้กับเพราะลูกศิษย์ใกล้ชิดอย่างพวกเหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ยฝังเหล็กไหลบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้เหล็กไหลมาก็เก็บไว้ในตัวเลย จะได้ไม่หายไปไหนตอนหลังก็มาทำเป็นพวกตะกรุดทองคำเสริมดวงเสริมบารมีแคล้วคลาดปลอดภัยแต่มันคาถาเดียวกันนะเพราะอาตมาชอบศึกษาคาถาอาคมก็คือสายหลวงปู่สุขชอบดูตำราของหลวงปู่สุขมาเป็นแนวทางหลวงปู่สุขท่านบอกว่าการทำพวกนี้ทำเพื่อแจกเป็นวัตถุทานมันจะเกิดอานิสงส์สำหรับผู้ให้และผู้รับแต่ถ้าทำมาเพื่อเป็นเอกลาภมันจะไม่เกิดอานิสงส์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะจะมาแจกอย่างเดียวตะกรุดลูกปืนนะแจกแจกแจกใครมาขอก็แจกไปให้เขาไปแต่คนต้องมีศรัทธาด้วยนะที่เขามาขอเนี่ยเขาต้องมีศรัทธาถ้าไม่มีศรัทธามาตามกระแสเขาเรียกว่ามงคลตื่นข่าวที่ไหนก็ไปเอามาแต่คุณไม่ได้มีความศรัทธาตั้งมั่นในสิ่งนั้นๆทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความศักดิ์สิทธิ์ได้คุณต้องมีศรัทธากับครูบาอาจารย์และของที่ครูบาอาจารย์ได้มอบให้คุณไปนั่นมันก็จะเพิ่มพลังให้กับเราได้
ทำตะกรุดแต่ทำไมต้องเป็นตะกรุดลูกปืน ในเมื่อวัสดุมีมากมาย
ก็ส่วนมากจะไม่เอากันนะต้องเป็นตะกรุดลูกปืนและตอนนี้หายากมากปลอกลูกปืนหายากมาก ต้องซื้อละ นะต้องซื้อละหาผู้ที่มาบริจาคนั้นน้อย เพราะว่าปลอกลูกปืนเนี่ยเป็นพวกทองเหลือง ส่วนมากก็จะเป็นตำหน่ายอะไรตำหน่ายกันไปก็มีราคาหน่อย แต่ถ้าเราเอาวัสดุที่เป็นพวกวัตถุที่เป็นแบบว่า แผ่นอลูมิเนียมแผ่นทองแดงแผ่นเงินมาอย่างเงี้ย ยิ่งชาวต่างชาตินี่ไม่เอาเลยเขาจะเอาตะกรุดปลอกลูกปืนอย่างเดียวทั้งที่เขาก็เอาไปประเทศเขายาก
อืม
แต่เขาก็มีช่องทางที่จะเอาเขาไปได้
อืม
ขอให้เขาได้เป็นตะกรุดปลอกลูกปืน ถ้าถามว่าเราตะกรุดทองแดงเนี่ยเราทำอย่างสวยงามเนี่ยทำด้วยมือของเราเองจานด้วยมือของเราเองเนี่ยเขายังไม่สนใจเลยเอาอย่างเดียวคือตะกรุดปลอกลูกปืนมันเป็นเอกลักษณ์เพราะข้างในนั้นจะมีดอกตะกรุดอยู่จะเขย่าดัง
อืม แล้วคาถา เวลาทำหนูไม่ทราบเวลาทำตะกรุดเนี่ยค่ะคาถาเนี่ยจะมันจะต้องยากกว่าการทำ เครื่องรางอย่างอื่นอะไรยังไง
ยากเพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนคาถาให้แตกฉานนะก่อนเพราะคาถานี่เป็นตัวกำกับการเรียกรูปเรียกนามเรียกอักขระ ต่างๆเนี่ยเราต้องทำให้ได้ก่อนที่เราจะมาลงเราต้องศึกษาให้รู้ให้แตกฉานก่อนในเกี่ยวกับเรื่องการที่เราทำวัตถุมงคลเรียกพินทุเรียกนามรูปต่างๆของอักขระตรงนั้นเสร็จแล้วค่อยเอามาพินทุแล้วค่อยเอามากลึงอีกทีหนึ่งจึงจะเกิดพลังขึ้นเขาเรียกว่าเรียกรูปเรียกนามอักขระวิธี อย่าให้วิบัติถ้าอักขระวิธีไปซ้อนกันมันเกิดการวิบัติถ้าอักขระมันไปทับเส้นมันก็เกิดวิบัติ
รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ
เยอะ คือว่าเราตั้งยึดมั่นอยู่ในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งก่อนที่เราจะเดินทางไปไหนเพื่อความมั่นใจเพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัยเราก็เอาสิ่งนั้นแบบเราของพระเงี้ยก็อาราธนาอาริพุทธังอาราธนานางธรรมังอาราธนานางสังฆังอาราธนานางขออาราธนาของคุณของพระพุทธเจ้าปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้เจอแต่กัลยาณมิตรปราศจากถึงศัตรูสิ่งต่างๆอยู่ที่ตั้งจิตอธิษฐาน
เริ่มตั้งแต่ จิตคิดดีทำดี
ถูกต้อง
เริ่มที่เราทำเลยที่เราแจกไปเพื่อที่จะเป็น หนึ่งในเขาเรียกว่า เครื่องรางที่พกและต้องการให้คนที่ได้ไปเขาคิดดีทำดีถูกต้องไหม
ก่อนที่เราจะให้ไปเขาก็บอกว่าเราก็ต้องบอกเขาแล้วว่ามีดีนะลูกนะแต่อย่าไปอวดดีและอย่าลองดีเก็บดีของเราเอาไว้สิ่งต่างๆที่เป็นพุทธคุณเนี่ย ธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยพระรัตนตรัยทั้งสามเนี่ยจะปกป้องคุ้มครองเราแต่ถ้าเราไปอวดอุตริได้ไปแล้วเอาไปลองดีแล้วเราก็จะเจอดีเพราะมันดีทุกอย่างดีในทางที่ไม่ดีดีในทางที่ดีในทำนองนี้
มีเคสที่ ได้ไปแล้วอุตริบ้างไหมคะ
มีได้ไปแล้วอุตริถามว่าไปทำไง อมปืนเหนียว ถามว่าเป็นไงอาย
อืม
นี่ไงอุตริ ไม่เชื่อครูบาอาจารย์ ก็เขาบอกเลยว่าเก็บดีเอาไว้จะไปลองดีจะไปอวดดีแต่ว่าไอ้สิ่งที่ดีที่เขานำเข้าตัวเขาไปแล้วคืออบายมุขสิ่งเสพติด อันนี้กล้าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะลอง เอ้ยมันจริงหรือเปล่าลองดูซิก็จะไปเหลือหรือนะต่อให้ดีแค่ไหนอีกถ้าคุณลบหลู่และคุณไม่เชื่อคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์และคุณเอาไปลองดีของพวกนี้จะคุ้มครองเราเมื่อมีเหตุเพศภัยเดินทางไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย